สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิสมัยชมพูบุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอทุ่งเขาหลวง ขอสรุปผลการปฏิบัติงาน ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 31 มีนาคม 2565 ด้านที่ 1 นะคะ ในด้านของการบริหารงบประมาณนะคะ ซึ่งได้มีการจัดประชุมวางแผน กับคณะครูนะคะ เพื่อร่วมกันวางแผนการ ปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นของสำนักงานกศน.และนโยบายของสำนักงานกศน.นะคะ โดยให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายเกิดประสิทธิภาพในพื้นที่นะคะ โดยแบ่งในเรื่องของ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ซึ่งการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนี้กศน.อำเภอทุ่งเขาหลวงต้องได้จัดให้สอดคล้องกับสภาวะการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ โดยตั้งเป้ากับคุณครูไว้ว่าคุณครูจะต้องออกเยี่ยมบ้านนักศึกษา 100% นะคะ มีการนำสื่อไปบริการให้นักศึกษาถึงบ้านถึงมือนักศึกษานะคะ และมีการทดสอบออนไลน์ กลางภาค มีการสอบกลางภาคโดยใช้ระบบออนไลน์นะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถที่จะติดตามนักศึกษาที่เขาสอบได้นะคะ และในเรื่องของการจัดการศึกษาต่อเนื่องนะคะ ได้จัดการศึกษาอาชีพในรูปแบบของกลุ่มสนใจ นะคะ แล้วก็การจัดการศึกษาอาชีพระยะสั้น ให้กับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่นะคะ ในด้านของการจัดทักษะชีวิตและการจัดพัฒนาชุมชนสังคมนะคะ ในห่วงของสภาวะการแพร่ระบาดโควิด -19 นะคะ เราได้ให้ความรู้กับนักศึกษา นะคะ ในการสร้างภูมิความรู้ ในการดูแลตัวเองนะคะ ให้พ้นจากภัย ของโควิด -19 นะคะ นักศึกษาต้องมีความรู้ในด้านนี้นะคะ และในเรื่องของการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะ ซึ่ง งานห้องสมุดจะต้องจัดกิจกรรมร่วมกับกศน.ตำบล บ้านหนังสือชุมชนที่จะต้องจัดกิจกรรมเชิงรุกนะคะ ออกไปให้บริการให้กับนักศึกษาในพื้นที่ชุมชน ครบทั้ง 5 ตำบลนะคะ โดยกระจายหมุนเวียนไปนะคะ โดยงานห้องสมุดจะจัดในลักษณะของให้สอดคล้อง กับยุคนี้ก็คือยุค ใช้สมาร์ทโฟน ใช้เทคโนโลยีนะคะ และในเรื่องของการเบิกจ่ายเงินงบประมาณนะคะ ซึ่งตัวดิฉันเองได้มีการกำกับติดตามนะคะ กิจกรรมทุกกิจกรรมที่ได้ดำเนินการไปแล้วต้องมีการเบิกจ่ายเงินงบประมาณให้ทันตามกำหนดเวลาที่ ตามแผนที่ได้ตั้งไว้ จะดูได้จากยอดสถิติการเบิกจ่ายงบประมาณของอำเภอทุ่งเขาหลวงนะคะ เป็นไปตามแผนที่ได้วางไว้ และมียอดการเบิกจ่ายในระดับที่สูงทันตามเวลาที่กำหนดค่ะ ด้านที่2ด้านความภาคภูมิใจหรือผลงานที่ได้รับกศน.อำเภอทุ่งเขาหลวงได้ส่งผลงานการแข่งขันการเข้าประกวดในระดับต่างๆนะคะ โดยได้รับรางวัลความภาคภูมิใจ ดังนี้นะคะ ได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่น ระดับจังหวัด รางวัลชมเชยประจำปี 2565 และบุคลากรบรรณารักษ์คือนายอธิวัฒน์จันทร์ภักดีได้รับรางวัลบรรณารักษ์ดีเด่นอันดับ2ระดับจังหวัดประจำปี 2565 ได้รับรางวัลห้องสมุด ประชาชนอำเภอดีเด่นรางวัลชมเชยประจำปี 2565 และได้รับรางวัลข้าราชการครูได้รับรางวัลชมเชยระดับจังหวัด ประจำปี 2565 พนักงานราชการกศน.อำเภอดีเด่นได้รับรางวัลชมเชย ประจำปี 2565 ระดับจังหวัด และกศน.อำเภอทุ่งเขาหลวงได้ส่งผลิตภัณฑ์กศน.พรีเมียมได้รับรางวัลอันดับ2ประเภท ผ้าไหมลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลี นะคะ และอีกความภาคภูมิใจหนึ่งของกศน.อำเภอทุ่งเขาหลวง คือมีสถิติการเข้าสอบของนักศึกษาปลายภาคเรียนที่2ประจำปี 2564 โดยมีสถิติการเข้าสอบ ร้อยละ 81.21 มีสถิติการเข้าสอบของนักศึกษา NNET ร้อยละ 82 นะคะ ซึ่งถือว่าข้อมูลที่ได้นำเสนอเพียงข้อมูลสั้นๆย่อๆนะคะ ซึ่งเป็นผลจากความมุ่งมั่นตั้งใจ ของทีมงานและตัวดิฉันเองที่ได้ปฏิบัติงานในพื้นที่อย่างเต็มความรู้ความสามารถนะคะ เป็นตัวแทนของหน่วยงานกศน.ที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ที่มีผลงานเป็นที่ภาคภูมิใจและขอขอบคุณคณะกรรมการในครั้งนี้ สวัสดีค่ะ